นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณครับ กำลังจะเข้าอุทยานแห่งชาติพุเตย อ่า หรือยอดเขาเทวดานั่นแหละ มีสองชื่อ โอเค ตอนนี้เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว ใกล้ถึงแล้วล่ะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทริปอีกคนหนึ่ง เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องอยู่เหมือนกันครับ เป็นสายท่องเที่ยวเหมือนกัน สำหรับใครที่ชอบเป็นพวก backpacker หรือว่าชอบเดินทางคนเดียว เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเขาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมขอเดินทางเข้าไปก่อนดีกว่าครับ โอเคปะ โอเคครับผม ตอนนี้ถึงจุดชมวิว จุดแวะพักขอพักก่อน ท้องไส้แม่งรวมกันหมดแล้วตอนนี้ ทางหินมาก หินจริงๆ สวยอยู่นะ ดูดิ เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอเช้าๆ มันจะมีหมอก เพราะว่า อ่ายอดเขาเทวดาหรือพเนินอ่า ไม่ใช่พะเนินทุ่ง พูดผิด แต่เพลินขี้เขาว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ มีทะเลหมอกตอนเช้าและใกล้กรุงเทพ อ่า นี่วิว โอเคเดี๋ยวผมขอพักแป๊บนึงก่อน แล้วก็จะมี ศาล โอเค เป็นเหมือนศาลเจ้าที่อย่างนี้ เดี๋ยวเข้าไปไหว้กัน นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพักอีกสักหน่อยให้เดี๋ยวเดินทางกันต่อ โอเคครับ เมื่อกี้ผ่านจุดทางเข้าของอุทยานมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไร่ข้าวฟ่าง นี่ค่าอุทยานคนละยี่สิบบาทสำหรับมอไซค์ รถยนต์สี่สิบหรือสามสิบนี่แหละครับ โอเค เดินทางกันต่อดีกว่าอีก หลายโลเลย โอเคครับ ตอนนี้ถึงกันแล้วนะครับ ไร่ข้าวฟ่างนะ ดูวิวด้านหลัง อันนี้คือแบบบ้านพัก แต่ว่าเราจะมากางเต็นท์นะครับ โอ้ กว่าจะมาถึง สภาพรถ มีแต่ดิน ดูเละเลย แล้วก็มีหมาต้อนรับ โอเคครับ เดี๋ยวขอไปติดต่อ เรื่องที่พัก แล้วเดี๋ยวกางเต็นท์เดี๋ยวขอพักก่อน อ๋อ อีกเรื่องนึงครับ ลืมบอก ใครมาที่นี่ ทางเข้ามาค่อนข้างชัน ให้ขับขี่ระมัดระวังกันด้วย นี่ครับห้องน้ำ ก็แบบตาม ชาวบ้านนะ มันนอกมัน โอเค ถ้าใครแบบเป็นสายลุยหน่อย แต่ไม่มีเวลาอยากเดินทางใกล้กรุงเทพ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำครับ บรรยากาศดีมาก ดูแดดเลย แดดจ้าเลย แต่ไม่ร้อน อากาศเย็นสบายเลยอะณตอนนี้ก็ยังเดินตามหาเจ้าของอยู่เลย จะได้กางเต็นท์พัก สักที ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า บนยอดนู้นนะครับ นั่นแหละ คือที่ที่เราจะเดินขึ้นไปพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วพอมองไปมันก็จะมีทะเลหมอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปลุ้นดูกันดีกว่านะ ครับ จากที่รอพี่เจ้าของพื้นที่ก็ยังไม่มา นั้นผมขอกางเต็นท์ก่อนนะ เหนื่อยแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำอะไรกิน แล้วเดี๋ยวจะมาคุยกับใน ยูทูบเบอร์ นักเดินทาง เดี๋ยวค่อยมารู้จักกับเขาดีกว่า ขอไปอาบน้ำก่อน โอเคครับ ตอนนี้เตาของเราติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังแบ่งหน้าที่ครับ อีกคนหนึ่งทำน้ำจิ้ม ของผมเตรียมนี้ ไม่ได้ยากเลยเลย พอหาซื้อได้แค่นี้ ไส้กรอกกับ ปูอัด โอเค เดี๋ยว ถามเลยดีกว่า ถามเลยได้ไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยได้ปะ มันจะได้ไม่เสียเวลาไง กินเสร็จนอน เอาแรง
ว่า ว่า
มา จะได้กินดีไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
เย็ดเป็ด
โอ้โหไม่
เอาแล้วไงเหี้ยแป๊บเดียวเอง อะไรนั่นขุดดิ ขุดได้ เย้
ไม่ ไฟแรงเกิน เอาลงมาเลยก็ได้เนี่ย
สุกยัง
สุกแล้ว
อีกแผ่น
ขอถามหน่อยเกี่ยวกับช่อง ช่องคุณชื่อช่อง
เรื่องของป๊า
อืม จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นในการเดินทางมันมันมันคือยังไงวะ
ก็คือ เราด้วยความที่ เราอยากแบบว่า ไปเที่ยวใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วทีนี้เราก็แบบว่า ชวนคนนู้นคนนี้แบบว่า เขาก็มีธุระเนาะมีความจำเป็นของเขา
อืม
เราก็เลยแบบว่าเฮ้ย เราเที่ยวคนเดียวก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
และไอการที่มาทำช่องเนี่ย อะไรคือจุดเริ่มต้นที่มาทำช่อง
จริงๆก็ไม่ได้แบบว่าจะจริงจังอะไรนะก็คือว่าเราแบบว่าถ่ายเก็บไว้ดูตอนที่แบบว่า
อืม
อายุเยอะเดินไม่ไหวอะไรเงี้ยเฮ้ยเอามาดูเออเฮ้ยเราก็ได้ไปเที่ยวแบบที่ต่างๆมาเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยอยากเก็บไว้ดูอะไรประมาณเนี้ย
อืม และเห็นที่พี่ไปเที่ยวมาทั้งทั้งเหนือทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อืม
อะไรมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมในการเดินทาง อย่างใต้เนี่ย ไม่มีใครกล้าไปอะอย่างอย่างผมก็ว่าอันตราย
อืม
ไม่กล้าไป ไอะอย่างอย่างทำไมพี่ถึงกล้าไปและอะไรที่แบบว่า เออกูอยากลองไปดู แล้วมันอันตรายจริงไหมมันอะไรไหมอย่างเงี้ย
จริงๆถามว่ากล้าไหมจริงๆก็ กล้าไปนะแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวนะ คนอื่นกลัวยังไงผมก็กลัวแบบนั้นแต่ว่า ผมกลัวแล้วผมเลือกที่จะแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะเนาะ
อืม
เออก็เลยไป
อืม
แล้วพอไปจริงๆปุ๊บสำหรับผมนะที่ผมไปมาก็ พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายเหมือนกันเนาะแต่พอไปจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย พื้นที่สถานที่น่าท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ ผู้คนแบบใจดีมากๆนะครับ ก็อยู่ที่เราเนาะถ้าเกิดเราไปเที่ยว เราก็จะได้มีความสุขกับการท่องเที่ยวแน่นอน ก็อย่างว่า
อืม แล้วการไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยมีอุปสรรคบ้างไหม
มีดิ
เช่นอะไรบ้างอ่ะเผื่อแบบใครดูอยู่ใครเปิดมาเจอคลิปเราจริงๆอ่ะจะบอกให้ว่า ช่องเราทั้งคู่อ่ะ มันไม่ได้ช่องใหญ่ช่องโตอะไรหรอกแต่ที่มาถามอ่ะเผื่อใครเปิดเจอนะ แล้วแบบ อยากเที่ยวคนเดียว แนวทางเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ดีกว่าเออมันไม่ใช่แบบ
อ๋อ
อ่าไม่ไม่ได้ว่ามาถามเอาซีเรียสแบบต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่เผื่อใครเปิดมาเจอมาดูอย่างเงี้ยเออ
ก็ การเที่ยวคนเดียวถามว่ามันมีความเสี่ยงไหม ผมบอกจริง อ่ามันก็มีความเสี่ยงเนาะแต่ มันก็ขึ้นอยู่แต่ละสถานที่ด้วยแหละ แต่สิ่งสำคัญเลยผมว่าการเที่ยวคนเดียวเนี่ย อ่าเราต้องเตรียมมากอ่าเตรียมตัวมากกว่าคนอื่นนะครับ
มีการทำข้อมูลไหมต้องทำข้อมูลก่อน
อ่ามี แต่ว่าผมก็มีไม่เยอะนะของผมชิวๆมากกว่าก็คือแบบค่ำไหนนอนนั่นแต่ก็คือประมาณว่าต้องต้องวางแผนไว้บ้างเนาะ แล้วก็ เที่ยวคนเดียวหนึ่ง เตรียมข้อมูลแล้วก็ มีสติไม่ประมาท อันนี้สำคัญมาก
เราอย่าปาปิ้งนี่ห้ามเลย
ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย แล้วก็ที่สำคัญ ในฐานะที่เราไปเที่ยวเราก็เหมือนคนแบบว่าเป็นแขกผู้มาเยือนเนาะ
อือฮึ
อืม การอ่อมน้อมเอ่ออ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แก่เจ้าบ้านผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
เพราะว่าดูจากคลิปของพี่หลายๆคลิปเออชาวบ้านเขาแบบ น่าไปนะน่าน่าลองไปแต่ผมคงยังใจไม่ถึงหรอก
อืม อืม
เออ อ่ะแล้วถ้าเกิดเผื่อมีใครเปิดมาเจอคลิปเราอันเนี้ยที่เราทำด้วยกันเนี่ย
อืม
มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมว่า เออการเดินทางคนเดียว มันเป็นยังไง แล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเดินทางคนเดียว work ไหม
เป็นผู้หญิงเหรอ ผมว่าก็อันตรายเหมือนกันนะ ผมว่าอันตรายเลยแหละ
นะ
ใช่อันตรายเลยแหละ ผมและอีกอย่างหนึ่งมันก็ ที่ผมไปเที่ยวไม่ใช่ว่ามันปลอดภัยนะผมว่าผมโชคดีมากกว่า
อืม
อย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าอันตรายอะมันมีอยู่ เอางี้ดีกว่าถ้าเราจะไปเที่ยวเนาะ เราเตรียมตัวเองให้พร้อมก็คือ save ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อือฮึ อือฮึ
ไอ้ส่วนที่จะเกิดขึ้นก็อยู่เหนือการควบคุมของเราไปแล้วเนาะอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น การขับขี่ไปอย่างเงี้ย มอไซค์เราใช่ไหมเราก็ต้องตรวจเช็คสภาพให้ดีระบบไฟอะไรเรียบร้อยเนาะแล้วเราก็ขี่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ
อือฮึ
ความเร็วนี่สำคัญเราขี่ไป ในเมื่อเราขี่ดีที่สุดแล้วป้องกันตัวเองที่สุดแล้วถ้ามีเกิดรถชนมาเงี้ยมันก็ถือว่าเราซวยไปแค่นั้นเองผมผมคิดแค่นั้นนะ
แต่อย่างว่านะต่อให้เรา
จริง
safety แค่ไหนถ้าอีกฝ่ายประมาทก็จบ
ใช่ใช่ใช่ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงแล้วล่ะ
แต่อย่างวันเนี้ยที่เรามาขึ้นเขานี่ถือว่า ไม่ได้โหดมากแล้วก็ไม่ได้เด็กมากนะ
ผมว่า
ถือว่าเมื่อย
ผมว่าง่ายไหมง่ายเลยที่ผมไปเที่ยวมานะโอ้โหโคตรง่ายเลย
เออแต่แต่ว่ามันง่ายนะ อืม
และที่นี่นะโอ้โหแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลย แบบว่ามันดูปลอดภัยมากที่นี่ปลอดภัยมากเลย
แต่ต่อให้ง่ายเนี่ยแหละไอ้คำว่าง่ายเนี่ยถ้าเราไปประมาทมันนะเนาะ
อืมอืม ใช่ถูกต้อง
จบเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคเนาะก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่ อ่าอยากเป็น backpacker บ้าง ก็อะไรก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ save ตัวเอง save ตัวเองให้ได้มากที่สุด เราไม่ประมาทเขาก็ประมาทฉะนั้นระวังขับขี่อย่างปลอดภัยหมวกกันน็อกก็ต้องสวมใส่ตลอด
ใช่
โอเค อ่าการพูดคุยของเรากับช่องเรื่องของตะก็ประมาณนี้ดีกว่าครับขอกินก่อน
โอเค
เพราะว่าจะรีบกินแล้วเผื่อได้รีบนอนเพราะว่าเอาจริงๆเลยนะต่างคนแม่งก็เหมือนต่างเพิ่งเลิกงานมา แล้วก็แล้วก็เลิกแล้วก็มากันเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ ตีสี่ก็ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมงเพราะอยากเก็บภาพพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจะบินโดรนด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นทันไหมเพราะว่า
จะบินได้ป่ะไม่รู้
ใช่เพราะว่า
เอออยู่ในพื้นที่เนาะ
ลมอยู่ดีๆนึกจะแรงก็แรงแล้วอยู่ตอนเนี้ยสงบนิ่งแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง โอเคครับเดี๋ยวขอกินก่อนดีกว่าขอ ฝากช่องเรื่องของตาด้วยแล้วกันโอเคครับ
ครับผม
โอเคครับ <coughs> หลังจากกินอิ่มแล้วก็ ตอนนี้ หกโมง ฟ้า เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนดีกว่าแล้วมาเจอกันอีกทีนึงตอนตีสี่ นะครับ แล้วเจอกัน อรุณสวัสดิ์สำหรับเช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ ตีสี่ละ ไปเตรียมตัวเดินขึ้นเขากัน โอเคครับ ตอนนี้เริ่มต้น ไปเดินขึ้นพร้อมกันไป
ใช่เดี๋ยว ถูกเอา
ทางเข้าค่อนข้างมืดมากตอนนี้ ก็ ต้องค่อยๆเดินเนาะ อย่าไปรีบไม่เป็นไรหรอก ช้าเร็วถึงเหมือนกัน นี่ ถ้าใครจะมาผมว่ามันไม่ยากหรอก มันจะมีพวกหมาเนี่ยคอยนำทางเป็นเพื่อนเรา
เอ๊ะมันหายไปไหนตัววะ ถ้าเป็นทางอย่างนี้ กิโลครึ่งโอเคอยู่นะ
โอเคครับ ทางเดินขึ้นตอนนี้ เป็นทางชัน เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย หายใจเข้าไปมันก็ชื้นๆอยู่นะ อากาศหนาวด้วย โอเค ไป ไปกันต่อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพิ่งร้อยเมตรเองค่ะ
ร้อยไม่เลย
ฮะจะอยู่กับพี่เขาแล้วเหรอ
นำหน้า นำหน้าก่อนเลยครับ
เนี่ยเขามีไม้
พี่เขาพี่
ล่าสุด บอกพี่เขาเสื้อก็ไม่หนุกเลย
โอเคครับ ตอนนี้ ผมปล่อยให้พี่ตะนำไปแล้วนะครับ เนื่องจาก เกิดอาการแน่นหน้าอก มันหายใจไม่ทัน ผมอาจจะ ทำภารกิจไม่สำเร็จก็ได้ กับการพาทุกคนดู ทะเลหมอก แต่เดี๋ยวผมจะพยายามต่อก่อนครับ ไหวไม่ไหวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ไป ครับผม ตอนนี้เดินมากี่เมตรกี่ร้อยเมตรแล้วไม่รู้ สารภาพเลยว่าผมต้องขอโทษทุกคนด้วย ผมไม่น่าจะไปต่อไหวแล้ว เพราะอยู่ดีมันเหมือนกับมันแน่นหน้าอกแล้วก็ เวียนหัวมันเหมือนมันจะอ้วกออกมาครับ ถ้ายังไง เผื่อ พี่ชายผมเขาขึ้นไปแล้วเขาได้ ภาพ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ให้ดูบรรยากาศกัน อันนี้ผมขอโทษจริงๆ ถ้ายังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงที่ติดตามดู ผมขอโทษผมไม่ไหวจริงๆขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอโทษจริงครับ ที่บอกกับพี่ว่าอยากจะไปเดินฟูจิไปอะไรผมว่าผม อาจจะไม่ได้ไปละ ขนาดแค่ระยะทาง แปดเก้าร้อย เมตรขึ้นเขา ผมยังไม่มีปัญญาเลย ขอโทษพี่ว่ะ ที่พี่ได้เดินคนเดียว ไม่ได้เดินไปกับพี่ด้วย ขามันสู้นะเว้ย ใจแม่งสู้ ตอนแรกคิดว่าจะฝืนว่ะ เหมือนตอนจบยี่สิบเอ็ดกิโลตอนที่เราไปวิ่งกัน แต่แม่งเหมือนคนละอย่างเลยอันนี้เดินขึ้นเขา ขอโทษพี่ว่ะขอโทษทุกคนด้วย